สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของปฐมปราชิก หรือผู้ที่เป็นต้นบัญญัติปราชิก คืออาบัติหนักที่ทำให้ขาดจากความเป็นพระ ชื่อของท่านคือพระสุทินเถระ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ กฎหมายบ้านเมืองกับวินัยสงฆ์นั้นมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กฎหมายบ้านเมืองส่วนใหญ่บัญญัติกันไว้ก่อนเกิดเหตุ ส่วนพระวินัยสงฆ์ในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์บัญญัติพระวินัยตามหลังเกิดเหตุเสมอ มิได้บัญญัติไว้ล่วงหน้าเหมือนเช่นกฎหมายบ้านเมือง ในตอนต้นพุทธกาลตั้งแต่พรรษาที่หนึ่งถึงพรรษาที่สิบเอ็ด พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้เลย เพราะวัดปฏิบัติของพระภิกษุยังดีงามอยู่นั่นเอง แต่ถึงพรรษาที่สิบสอง ทั้งๆที่ไม่ได้มีเรื่องมัวหมองเกิดขึ้นมาก่อน แต่ขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชา พระสารีบุตรเถระได้กราบทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบท เพื่อเป็นการรักษาพรหมจรรย์ให้ดำรงอยู่นานเหมือนกับพรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าในกาลก่อน ท่านพระสารีบุตรได้ทูลว่าถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงบัญญัติสิกขาบท ทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่พระสาวกอันเป็นเหตุให้พรหมจรรย์ดำรงอยู่ได้ยืนนาน แม้จะเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทแต่อย่างใด เนื่องจากในขณะนั้น พระภิกษุสงฆ์ส่วนใหญ่เป็นพระอริยบุคคลกันทั้งนั้น การรักษาศีลของพระภิกษุสงฆ์ยังเป็นไปตามจารีตและประเพณีตามแบบอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติมา เรียกว่าจารีตศีล พระองค์ได้ตรัสตอบพระสารีบุตรว่าจงรอไปก่อนเถิดสารีบุตร ตถาคตรู้เวลาในเรื่องที่จะบัญญัติสิกขาบทนั้น พระศาสดาจะยังไม่บัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวก ไม่ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดง ตลอดเวลาที่ยังไม่เกิดธรรม อันก่อให้เกิดอาสวะในหมู่พระสงฆ์ เมื่อเกิดเรื่องมัวหมองบางอย่างขึ้นในหมู่พระสงฆ์ ตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบท จะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่พระสงฆ์เพื่อขจัดธรรมนั้น สารีบุตรภิกษุสงฆ์ยังไม่มีเสนียด ไม่มีโทษ ไม่มีสิ่งมัวหมอง บริสุทธิ์ผุดผ่อง ดำรงอยู่ในสารคุณ ดังนั้น เมื่อมีเรื่องนำความเสื่อมเสียมาสู่คณะสงฆ์หมู่มาก โดยมีต้นเหตุของเรื่องที่เกิดนั้น และมีบุคคลที่เป็นต้นเหตุของเรื่อง พระพุทธองค์จึงจะทรงบัญญัติสิกขาบทนั้น ไว้เป็นเครื่องประกันที่มาและที่ไปของการบัญญัติ พระพุทธเจ้าไม่ได้ปกครองสงฆ์อย่างเผด็จการ คือคิดจะบัญญัติอะไรก็บัญญัติขึ้นมาเอง แต่จะต้องมีเหตุให้บัญญัติเสียก่อนจึงจะบัญญัติ เพื่อที่จะได้ไม่มีใครสามารถค้านได้ เพราะมีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า สิ่งนี้นำความเสื่อมเสียมาสู่สงฆ์ ครั้นกาลเนิ่นนานมา สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทำการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอน ก็มีเหตุให้ต้องบัญญัติอาบัติปาราชิกขึ้น ผู้ละเมิดพระวินัยขั้นรุนแรงชนิดที่ขาดจากความเป็นพระ ที่เรียกว่าปาราชิก มีอยู่สี่ประเภทคือ เสพเมถุน ลักทรัพย์ ฆ่ามนุษย์ และอวดอุตริมนุสธรรม หรืออวดคุณวิเศษที่ไม่ได้มีในตน ปฐมปาราชิกแรกที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการเสพเมถุน ท่านผู้ละเมิดปฐมปาราชิกมีนามว่าพระสุทินกลันทบุตร ท่านเป็นบุตรเศรษฐีเมืองราชคฤห์ วันหนึ่งได้ไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับสหาย มีความเลื่อมใสใคร่อยากจะบวช จึงทูลขอบวช พระพุทธองค์ตรัสว่าให้ไปขออนุญาตบิดามารดาก่อนจึงจะบวชให้ เขาได้ไปขออนุญาตบิดามารดา แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต จึงอดข้าวประท้วง ไม่กินข้าวปลาอาหารอยู่หลายวัน บิดามารดาของสุทินกลัวว่าลูกจะอดข้าวจนตาย จึงขอร้องให้เพื่อนๆของสุทินช่วยเกลี้ยกล่อมใหม่ให้เลิกคิดบวชเสีย เพื่อนๆต่างพยายามเกลี้ยกล่อมให้เลิกคิดบวช แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงบอกบิดามารดาของสุทินว่า คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลไป สุทินเธอเป็นคนสุขุมารชาติ เมื่อบวชเข้าจริงคงทนความลำบากไม่ไหว ไม่นานก็คงสึกกลับมา บิดามารดาจึงอนุญาตให้บุตรชายบวช คิดว่าไม่นานเธอคงสึกกลับมาตามที่เพื่อนๆของเธอคาดการไว้ แต่พระสุทินหลังจากบวชแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติเป็นอย่างมาก เข้าป่าหาความสงบวิเวกตามลำพัง ไม่กลับเข้าเมืองมาเยี่ยมบ้านบิดามารดาเลย กาลเวลาได้ล่วงเลยมาหลายปี วันหนึ่งพระภิกษุหนุ่มกลับเข้ามาในเมือง กำลังเที่ยวภิกขาจารอยู่ เห็นสาวใช้บ้านของตนเอง กำลังจะนำขนมที่เริ่มบูดเททิ้ง จึงกล่าวว่า น้องหญิง ถ้าเจ้าจะทิ้ง เอามาใส่บาตรอาตมาเถิด นางได้ยินดังนั้นจึงจะนำขนมมาใส่บาตร แต่พอแหงนหน้าขึ้นมาเท่านั้น ก็จำได้และรีบวิ่งไปบอกนายว่า นายท่าน ท่านสุทินบุตรของนายท่านกำลังเดินขอทานอยู่ บิดามารดาของพระหนุ่มได้ยินดังนั้น ก็ดีใจที่ลูกกลับมาเสียที แต่ก็เสียใจที่ลูกชายเที่ยวขอทาน ทำไมหนอ ลูกชายของเราจึงทำขายหน้าวงตระกูลปานนี้ จึงให้คนไปนิมนต์มายังคฤหาสน์ ต่อว่าต่อขานกันยกใหญ่ หาว่าทรัพย์สินเงินทองก็มีมากมาย ทำไมลูกถึงได้เดินขอทานตามถนน ทำให้พ่อแม่ขายหน้ายิ่งนัก พระภิกษุหนุ่มจึงกล่าวว่านี้เป็นการบิณฑบาตตามวัดจริยาของสมณะศากยบุตรมิใช่เป็นการขอทานหากแต่เป็นการโปรดสัตว์ บิดามารดาจึงขอให้ลูกลาสิกขามาดูแลทรัพย์สมบัติ เพราะพ่อแม่ไม่มีใครสืบสกุลแล้ว ท่านสุทินกล่าวว่าอาตมายังยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์อยู่ไม่อยากลาสิกขา พระหนุ่มยืนยันบิดามารดาอ้อนวอนอย่างไรท่านก็ยืนกรานว่าจะไม่ลาสิกขาเป็นอันขาด บิดามารดาจึงได้สั่งให้คนขนเงินจากคลังมากองจนท่วมศีรษะและกล่าวว่าลูกดูสิทรัพย์สมบัติมากมายเหล่านี้ใครจะดูแลเมื่อไม่มีพ่อแม่แล้ว พระหนุ่มก็ยังคงนั่งสงบตามลักษณะของสมณะอย่างแท้จริง ทันใดนั้นโยมมารดาก็นึกอะไรขึ้นมาได้จึงกล่าวกับพระลูกชายว่าถ้าลูกไม่สึกก็ไม่เป็นไรพ่อแม่ขอหน่อไว้สืบสกุลจะได้ไหม พระหนุ่มไม่คิดหน้าคิดหลังอย่างถี่ถ้วนและไม่อยากสึกจึงตอบตกลงไป พระหนุ่มคิดว่าคงไม่ผิดอะไรดีเสียอีกพ่อแม่มีหน่อไว้สืบสกุลจะได้ไม่มารบเร้าตนให้สละเพศบรรพชิตอีก พระหนุ่มจึงได้ตัดสินใจร่วมหอเสพเมถุนกับอดีตภรรยาพระสุทินกระทำซ้ำถึงสามครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าภรรยาจะตั้งครรภ์ได้ หลังจากนั้นไม่นานภรรยาของท่านก็ได้ตั้งครรภ์คลอดบุตรออกมาเป็นชายปู่ย่าจึงขนานนามว่าเด็กชายพีชกะที่แปลว่าพืชหรือนอ ประชาชนรู้เรื่องก็พากันโพธนาว่าพระสมณะศากยบุตรไหนว่าบวชประพฤติพรหมจรรย์ยังมาเสพเมถุนจนมีลูกมีเต้าน่าอับอายขายหน้านัก เรื่องรู้ถึงพระบรมศาสดาพระองค์เรียกพระสุทินมาสอบสวนท่ามกลางสงฆ์เธอรับเป็นสัตย์จริงจึงทรงตำหนิว่าทำการไม่เหมาะสมไม่ก่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสและบั่นทอนความเลื่อมใสของผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้ว จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าต่อแต่นี้ไปห้ามภิกษุเสพเมถุนภิกษุใดเสพเมถุนผู้นั้นขาดจากความเป็นพระภิกษุถูกขับออกจากหมู่ทันที พระสุทินจึงนับเป็นพระภิกษุรูปแรกที่ทำผิดถึงขั้นอุกฤษถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กับสตรีทำให้ต้องอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระในทันที แต่เนื่องจากท่านเป็นผู้กระทำผิดคนแรกพระพุทธองค์จึงไม่ได้ให้สึกให้ท่านเป็นอาทิกัมมิกะหรือต้นบัญญัติคล้ายกับว่าให้ท่านเป็นที่อ้างอิงในทางชั่วสำหรับยกมาเตือนพระภิกษุอื่นๆในภายหลังว่าให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์อย่างเคร่งครัดอย่าได้ผิดถึงขั้นเสพเมถุนเหมือนกับพระสุทินเพราะจะทำให้ขาดจากความเป็นพระได้ แม้พระสุทินไม่ต้องสึก แต่ก็ทำให้ท่านรู้สึกผิด และเกิดความเศร้าหมองไปตลอดชีวิต ไม่สามารถเจริญงอกงามในทางธรรมได้ พระพุทธองค์กล่าวเปรียบเทียบไว้ว่า เหมือนคนที่ถูกตัดศีรษะ แม้จะนำศีรษะมาต่อเข้าใหม่ ก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ เปรียบเสมือนกับยอดตาลด้วน ที่จะหาโอกาสเจริญก้าวหน้าไม่ได้เลย ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข สนับสนุนการจัดทำคลิปโดย เพจธรรมะประกัน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน ประกันชีวิตจะช่วยให้ผ่านความไม่แน่นอนไปได้อย่างมั่นคง ดูแลโดยตัวแทนคุณภาพจากบริษัท เอ ไอ เอ สนใจติดต่อ